เมื่อจะลงมือสัมภาษณ์ผู้สมัครงานเนี่ย หัวหน้างานและ Recruiter ควรดำเนินการอย่างมีลำดับขั้นตอนซึ่งผมอยากจะแนะนำง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลย กำหนดรายการประเมินตามตำแหน่งงานซะก่อน โดยอยากแนะนำให้กำหนดให้แน่ชัดว่า ตำแหน่งงานที่ท่านต้องการหา แล้วต้องการที่จะสัมภาษณ์เนี่ย จะต้องใช้ความรู้ใช้ทักษะ หรือพฤติกรรมการทำงานซึ่งรวมๆแล้วเรียกว่า competency ที่กำหนดไว้สำหรับตำแหน่งงานนั้นในเรื่องใดบ้าง competency นั่นที่ว่านะไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะหรือว่าพฤติกรรมการทำงานก็ตาม มันหมายถึงอะไร และตัวชี้วัดพฤติกรรมมันระบุไว้อย่างไรบ้างที่ต้องการสำหรับตำแหน่งนั้นนะฮะ ซึ่งเราจะต้องนำเอาไอ้ตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ย มาใช้สำหรับการตั้งคำถามสัมภาษณ์ แน่นอน competency มันอาจจะมีหลายรายการตามตำแหน่งไง แต่ท่านคงจะไม่สามารถเลือกเอามาทุกรายการมาใช้ในการสัมภาษณ์นะฮะ เพราะคงจะต้องใช้เวลากันหลายชั่วโมงดังนั้นคงต้องเจาะจงสักหน่อยว่า เราจะเลือกใช้รายการ ทักษะเลือกใช้รายการพฤติกรรมอะไร มาใช้ในการสัมภาษณ์ส่วนเรื่องความรู้เนี่ยเราสามารถที่จะ ไปทำแบบทดสอบ หรือแบบวัดอะไรต่างๆที่แสดงถึงการที่เขามีความรู้ในเรื่องนั้นเพียงพออย่างที่เราต้องการได้หรือไม่นะฮะ ถัดมา ท่านก็ต้องมาสร้างข้อคำถามสัมภาษณ์ เมื่อท่านเลือกรายการประเมินผู้สมัครงานมาแล้วก็อยากจะแนะนำให้เลือกสัก 3-5 รายการนะฮะ แล้วก็ต้องนำเอาไอ้ตัวชี้วัดของรายการทักษะ หรือว่าพฤติกรรมการทำงานที่พึงประสงค์นั่นแหละครับ มา ใช้ตั้งคำถามสัมภาษณ์ คำถามสัมภาษณ์ที่ว่าเนี่ย มันควรต้องเป็นคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม เพื่อที่จะให้เห็นว่าเขาทำอะไรบ้างลงไปในอดีต นะครับซึ่ง เรื่องของการตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเดี๋ยวผมจะ มาคุยให้ฟังใน EP ถัดๆไปนะฮะ เมื่อเราได้ ข้อคำถามสัมภาษณ์แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกำหนดไว้ พร้อมๆกันเลยก็คือการกำหนดเกณฑ์ประเมินและกรอบของคำตอบนะ มันหมายถึงไงฮะ มันหมายถึงเวลาเราตั้งคำถามสัมภาษณ์ตามตัวชี้วัดทักษะหรือพฤติกรรมใดๆที่เรานำมาใช้ในการสัมภาษณ์เนี่ย เราต้องได้ยินว่าเขาตอบ ตามตัวชี้วัด ในเรื่องของทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานนั้นๆหรือไม่ คือ หลักการนะ ถ้าเขาตอบตรงหรือใกล้เคียงมาก เราก็จะประเมินเพื่อให้คะแนนมาก ตอบตรงหรือใกล้เคียงน้อย เราก็จะประเมินเพื่อให้คะแนนน้อย เทคนิคการตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบนี้ มันจะต้องนำไปใช้กับผู้สมัครงานทุกคนเหมือนกันเลย มันก็จะเป็นลักษณะการสัมภาษณ์ที่เราเรียกว่าการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนั่นเอง เกณฑ์ที่สำคัญคือเกณฑ์ในการให้คะแนนผู้สมัครงานครับ จะให้คะแนน 1 2 3 4 5 สมมติว่าเต็ม 5 หรือเต็ม 10 ท่านจะให้คะแนนเท่าไหร่ มันจำเป็นจะต้องดูตามอะไรฮะ ดูตามว่าเขาตอบมาตรงกับกรอบของคำตอบที่ท่านเซตไว้หรือเปล่า และกรอบของคำตอบที่ว่าเนี่ย มันก็คือไอ้ตัวชี้วัดของทักษะหรือพฤติกรรมที่เรานำมาใช้ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์นั่นเอง นะครับ แปลว่าเวลาเราให้คะแนนสัมภาษณ์เนี่ย เราก็จะมาเช็ค ว่าเขาตอบตรงมากตรงน้อย แล้วก็ให้คะแนนมากคะแนนน้อย ในแต่ละกรณีนั่นเองนะฮะ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนถัดมาก็คือ ดำเนินการสัมภาษณ์ครับ ระหว่างสัมภาษณ์เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังไม่ให้การสัมภาษณ์มันออกทะเล หรือเผลอไปสัมภาษณ์ในบางเรื่องที่มันไม่ใช่ประเด็นที่ท่านต้องการประเมิน ผมมีคำแนะนำให้ท่านดำเนินการสัมภาษณ์โดยใช้ข้อพิจารณาดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ มุ่งเน้นการถามแบบเสมอต้นเสมอปลายกับผู้สมัครงานทุกคนด้วยคำถามชุดเดียวกัน ซึ่งจะทำให้ท่านประเมินผู้สมัครงานได้อย่างเป็นธรรมและจะช่วยลดอคติที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสัมภาษณ์งานลงไปได้ครับ 2 ครับ ถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานเราเรียกว่า job related question นะครับ ซึ่ง ไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ยเราก็จะกำหนดไว้อยู่แล้วว่าตำแหน่งนั้นเนี่ย ต้องการสัมภาษณ์ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรและงานนั้นคืองานอะไร เราอาจจะยกตัวอย่างมาใช้ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์นะ 3 ครับ ผมแนะนำเลยครับ ถ้าจะต้องสัมภาษณ์ให้ได้ประสิทธิผลดีเนี่ยควรใช้รูปแบบสัมภาษณ์แบบคณะกรรมการที่เรียกว่า panel หรือ board interview โดยเฉพาะการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมหรือการสัมภาษณ์ที่เอาสมรรถนะมาเป็นพื้นฐานซึ่งเราเรียกว่าการสัมภาษณ์เชิงสมรรถนะเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีการแบ่งหน้าที่กรรมการสัมภาษณ์แต่ละคนเพื่อจะให้โฟกัสไปสัมภาษณ์ในเรื่องของความรู้ไปสัมภาษณ์ในเรื่องของทักษะที่เราต้องการถามสัมภาษณ์ในตำแหน่งงานนั้น ซึ่งจะช่วยลด ลักษณะของการตั้งคำถามสัมภาษณ์ซ้ำกันไปซ้ำกันมาโดยกรรมการลงไปได้อีกทางหนึ่งคือมันไม่ควรที่กรรมการหนึ่งคนก็ถามเรื่อง A อีกกรรมการอีกคนหนึ่งก็ถามคำถามเรื่อง A เหมือนกันอย่างเงี้ยมันเป็นการถามคำถามซ้ำอ่ะซึ่งมันไม่ควรนะ 4. ควรแบ่งเวลาสัมภาษณ์ครับ และเลือกใช้แนวทางการตั้งคำถามสัมภาษณ์ที่เหมาะสม ซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือเวลาที่เราตั้งคำถามสัมภาษณ์เนี่ย อย่าลืมว่า เราจะต้องโฟกัสไปที่การตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม หรือคำถามสัมภาษณ์เชิงสมรรถนะ ซึ่ง มันอิงกับคำถามสัมภาษณ์ในอดีต หาสถานการณ์ในอดีต เขาทำอะไรลงไปในอดีต แล้วเกิดผลอย่างไรขึ้นในอดีต แต่ถ้าท่านจะถามคำถามสัมภาษณ์แบบที่อิงกับสถานการณ์ในอนาคตก็ได้ นะครับ เช่น ถ้าเรารับคุณเข้ามาทำงานแล้วเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะอยู่กับเรานานแค่ไหน แต่เนื่องจากมันมีระยะเวลาในการสัมภาษณ์ไง อาจจะ 30 นาที 45 นาที หรือ 60 นาทีก็สุดแท้แต่นะครับ จึงมีความจำเป็นต้อง แบ่งเวลาสัมภาษณ์ ออกเป็นช่วงช่วง ช่วงแรกก็จะถามคำถามสัมภาษณ์ ในลักษณะที่พยายามทำความเข้าใจผู้สมัครงานให้มากขึ้น แล้วใช้เวลาส่วนใหญ่ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม แล้วก็ไปตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบ ที่อิงกับสถานการณ์ในอนาคตนะครับ ในตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังในเรื่องของแนวทางการแบ่งเวลาสัมภาษณ์ให้ได้ผลดีนะครับ ใน Micro Learning อันเนี้ยนะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ จำเป็นจะต้องจดบันทึกย่อระหว่างการสัมภาษณ์นะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลทบทวน ในบางประเด็นที่เรายังไม่เคลียร์ยังไม่กระจ่าง เรายังไม่เห็นชัดเจนในพฤติกรรมการแสดงออก ท่านอาจจะจด คำตอบของเขาที่ท่านคิดว่ามันกำกวมหรืองงๆ ท่านอาจจะบันทึกเขาว่า ในระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ย ท่านเห็นภาษากายอะไรบางอย่างออกมา ของผู้สมัครงาน และภาษากายเนี่ยมันเป็นลักษณะ ของการโกหกหรือไม่นะครับ หรือเกิดการประมาทหรือเกิดลักษณะอารมณ์อย่างไร คือมันจะสามารถเห็นได้จากภาษากายนะครับ ข้อมูลที่บันทึกเนี่ย มันจะป้องกันปัญหาอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือการลืมคำตอบผู้สมัครงาน นะครับ โดยเฉพาะเมื่อท่านถามคำถามสัมภาษณ์เรื่องราวหลากหลายมากมายเลย ถ้าไม่บันทึกไว้เดี๋ยวมันจะลืมนะ ขั้นตอนต่อไปคือการสรุปผลสัมภาษณ์ครับ พอสัมภาษณ์ผู้สมัครงานครบถ้วนปุ๊บแล้วเนี่ย มันจำเป็นต้องไปตัดสินเพื่อให้คะแนน ผู้สมัครงานเนี่ย หลักการคือใครได้คะแนนสูงสุดก็ควรจะต้องเลือกเข้ามาร่วมงานกับองค์กรต่อไปถูกต้องไหมครับ แต่ว่าไอ้การสรุปผลคะแนนเนี่ยมันก็ต้องว่ากันตามเกณฑ์เหมือนที่ผมคุยฟังไปก่อนหน้านะครับ นั่นแหละคือวิธีการ นั่นแหละคือขั้นตอนที่เป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ให้ได้ผลดี อย่าลืมนะครับสำคัญมากเลย เมื่อท่านเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันคงต้องนำไปทดลองทำดูนะ ผมเชื่อว่าไม่ยากครับ ถ้าท่านได้มีโอกาสได้ลองผิดลองถูกกับการทำดูให้มันหาจุดที่มันเหมาะกับท่านที่สุด แต่แน่นอนมันต้องอาศัยการลงมือทำ